เฮ็ดหยัง
น้องทาง
พี่ทำอะไร
ไอ้ซักมันเหม็นมันมันเหม็นแม่มันนานๆใช่ไหมแล้วมันวันนี้มันเกิดเหงื่อ
เออ
มันเหงื่อมันออกเยอะ
อันนี้มันคือหมวกไหมพรมใส่ตอนมัดหัวมอน
หมวกไหมพรมใส่ตอนมัดหัวมอน แล้วเอามาซัก แล้วมันไม่มีแดด
คือน้องแมวแท้
มันไม่มีแดดกันเลยมา เออ
เมื่อแดดๆเป็นหยังบ่ซักกันเด้
บัวมือแดดแดดเอาไปเราก็ลืม
<laughs> จักอัน
สองอันเอาไปเพื่อสองอันเลยเพราะว่า
พี่น้องพระเอกเกมบอลมีที่ไม่แห่งการตากผ้า มัดใจหูกระจกรถนี่แหม่นี่แหม่
แต่ว่าเราต้องเอามัน
นี่แหม่
ลิปบิ้นผ้าที่มัดอ่ะเพราะงั้นมันจะเป็นรอย แต่ว่าเอาลิปบิ้นผ้ามามัด
<laughs> พี่ไม่กลัวมันหลุดเหรอ
มัดดีอยู่ มัดหลายรอบ
<laughs>
รอยรู้อยู่
พี่พี่แม่แม่ๆนะคะบ้านวายบี
มันน่าจะแห้ง
เบิ่งเอารถเด้อ
บออันซื้อ
พระเอกเกมบอล
อันซื้อมาไม่จำได้บ้านบิล
เอามันทำไมไม่เอาเข้าตู้อบ
บิลเลียไป
หรือว่าซักแค่นี้
ไอ้ซักมือ
อ๋อซักแค่นี้
เออซักมือแค่นี้บอชุดก็เอามาซัก แต่ว่าชุดแห้ง
เออ ทำไมไม่เอาเข้า
ชุดเอาไปซักร้าน
คือบ่เอาเข้าถังอบบ่กี่บาทเอง
ชิด บอรัดเข็มขัดบ่แน่น
โอ้ย
ขาดบ่ถึง
<laughs> แล้วมันสิได้ใส่บ่มื้อแลง
ได้ใส่มันน่าจะแห้งอยู่
<laughs>
มันจะแห้งอยู่
เงินหลายไปไป
บ่ขาดดอกเพราะว่ามันรัดหลายรูอยู่
เจอกันกุมภาวาค่ะ
เจอกันครับพี่น้องมาได้